หนูจะให้พี่ปามี่ดูคู่มองของหนูกับพี่ผักกาดนะคะ
พี่ปามี่คะหนูจะให้พี่ปามี่ดูคูบอลของหนูกับพี่ผักหวานนะคะ
เชิญดูได้เลยค่ะ
เชิญดูได้เลยค่ะ
ปามี่อาผักกาดยก
อันนี้คือสูตรคูณของหนูเองค่ะ อันนี้มันง่ายๆนะคะ
ข้อหนึ่ง แล้วก็จะมีของเราอีกนะ
แล้ว อันนี้หารใช่ไหม หารใช่ไหม อันนี้
หาร แต่ไม่ต้องพูดเพราะว่าผักกาดไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าหารสองอะไรเฮ้ยพี่ยังไม่เสร็จเลย
หนูเลือกหานี้หารใหม่ๆนะคะ มันจะยากมากเลย
ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูของเล่นนะคะของหนูอันใหม่
สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ หนูจะพาไปดูของเล่นของหนูนะคะ อันนี้
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกันเถอะค่ะ ทำกันได้ไปเลยพี่วัด ฉันไม่ยุ่งกับคุณ นี่ค่ะของเล่นใหม่
เดี๋ยวดูวันอื่นก็เล่นค่ะเพราะว่าวันนี้เราไม่มีเวลาว่างมาก